คุณผู้ชมครับ ว่ากันว่าการปลูกต้นไม้มงคลในบ้านเนี่ยก็จะช่วยส่งเสริมชีวิตและก็ความเป็นมงคลให้กับคนในบ้าน เช่นเดียวกับผู้ที่ทำธุรกิจค้าขายนะครับ ก็เชื่อเช่นเดียวกันนะครับว่าต้นไม้มงคลเนี่ยจะช่วยเสริมดวงค้าขายให้มียอดขายแล้วก็กำไรดี ซึ่งต้นไม้มงคลก็มีอยู่มากมายหลากหลายชนิดนะครับ ใครที่กำลังมองหาต้นไม้ไปประดับร้านเสริมบารมีกันแล้วก็มาติดตามรับชมกันนะครับ ต้นสาริกาลิ้นทองครับสำหรับต้นสาริกาลิ้นทองเนี่ยเป็นไม้มงคลที่เป็นไปตามหลักแห่งความเชื่อตามประเพณีโบราณของไทยนะครับ ใครมีวัตถุมงคลสาริกาลิ้นทองก็จะมีพุทธคุณด้านเมตตามหาเสน่ห์โชคลาภนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้นสาริกาลิ้นทองที่ช่วยเสริมความเป็นมงคลตามชื่อของต้นไม้นะครับ โดยลักษณะใบก็จะมีสีเหลืองคล้ายๆทอง มีผลดกเหมาะกับบ้านเรือน ร้านค้าที่ปลูกเสริมความเป็นสิริมงคล เหมาะสำหรับบ้านเรือนที่ชื่นชอบการลงทุน การค้าขายก็จะเจริญรุ่งเรือง ขายดีมีกำไร ช่วยให้เจรจาการทางการค้าและก็ลงทุนเนี่ยนะครับเป็นไปอย่างราบรื่น สามารถต่อรองจนผลประโยชน์ที่ตนเองเนี่ยพอใจแล้วก็ช่วยทำให้การลงทุนเนี่ยมีดอกผลอีกด้วยนะครับ ต้นต่อไปนะครับ ต้นนางกวักครับ เป็นไม้มงคลลักษณะเป็นพุ่ม มีใบมีลักษณะคล้ายหัวใจนะครับ แล้วก็มีสีเขียวเข้มคล้ายมรกต ก้านใบเนี่ยก็คล้ายใบโพธิ์ซึ่งนิยมใช้เป็นสัญลักษณ์แห่งที่พึ่งพิงทางจิตนะครับ แสดงถึงความร่มเย็นเป็นสุข มีจิตใจแน่วแน่และศรัทธาแห่งความดี เชื่อกันว่าถ้าบ้านใดเนี่ยนะครับมีต้นนางกวักแล้ว ให้ใบที่เป็นลักษณะคล้ายหัวใจ2ดวงติดกันแล้วก็จะบ่งบอกว่าสถานที่นั้นกำลังจะมีโชคลาภกวักเงินกวักสิ่งดีๆที่เป็นมงคลเข้ามาในบ้านและคนในบ้านนะครับ ต้นกวักมรกตเนี่ยก็ถือเป็นไม้มงคลอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งสีของใบก็จะมีสีเขียวมรกตที่คล้ายกับหยกเขียวนะครับ สามารถปลูกเอาไว้เป็นเคล็ดลับในการนำมาซึ่งโชคลาภและความร่ำรวย มีเงินทองเนี่ยเหลือเก็บเหลือใช้ เสริมดวงแห่งโชคที่สามารถเรียกเงินและก็เรียกทรัพย์ได้อีกด้วยนะครับ ต้นต่อไปนะครับ ชื่อดีทีเดียวครับ ต้นวาสนาครับ ลักษณะของต้นวาสนาก็จะมีลำต้นเนี่ยสูงตรง ใบยาวเรียวนะครับ ใบแก่ด้านโคนต้นจะเป็นสีเขียวเข้มทั้งใบ ใบอ่อนด้านบนก็จะมีแถบด้านข้างสีเหลืองอ่อนอมเขียวนะครับ เชื่อกันว่าหากต้นวาสนาให้ดอกกำลังจะได้โชคลาภก้อนโตครับ เกิดโชคสมดังปรารถนา หวังสิ่งใดมักได้สิ่งนั้นมาครอบครอง บ้านใดปลูกต้นวาสนา มงคลก็จะช่วยเสริมความร่ำรวย ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ได้โชคลาภวาสนา มีความสุข แล้วก็มีความสมหวังด้วยครับ ต่อไปครับ ต้นเศรษฐีมีทรัพย์ เศรษฐีรวยทรัพย์ เป็นไม้มงคลที่อิ่มเอมนะครับ ใบใหญ่ หนา สีเขียวเข้มทั้งใบ ใบแข็งแรงสวยงามนะครับ ชอบแสงรำไร ก็เชื่อกันว่าบ้านใดนะครับ มีเศรษฐีมีทรัพย์ปลูกไว้ จะทำให้ร่ำรวยเงินทอง การค้าขายเจริญรุ่งเรือง มีอำนาจวาสนา มีบุญบารมี เป็นที่ยอมรับในสังคมครับ ต่อไปครับ ต้นสับปะรดสีครับ ต้นสับปะรดสีเนี่ยเป็นพืชที่ทนทานต่อแสงแดด แล้วก็ยังมีใบที่มีความสวยงามแตกต่างกันออกไปนะครับ หากว่าบ้านหรือว่าร้านค้าที่ปลูกสับปะรดสีไว้ นอกจากจะเป็นไม้ประดับให้สวยงามแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีทางการค้า การขายนะครับ ได้ดีเลยทีเดียว แนวโน้มการลงทุนในภายหน้าก็จะได้รับผลตอบแทนเป็นอย่างดีอย่างที่ต้องการ ต่อไปครับ ต้นโป๊ยเซียนครับ ต้นโป๊ยเซียนเนี่ยเปรียบเสมือนคนที่ฉลาดหลักแหลมนะครับ ซึ่งมีดอกอันสวยงามที่สามารถดึงดูดสิ่งดีจากคนอื่นๆ เพื่อนำมาพัฒนาตนเองนะครับให้กลายเป็นคนเหนือคนได้ และในกิ่งก้านของต้นโป๊ยเซียนก็ยังมีหนามครับที่สามารถป้องกันภัยได้ โดยความหมายของต้นโป๊ยเซียนเนี่ยนะครับ เซียนหรือเทพเจ้าบนสวรรค์ ถือได้ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มนุษย์เคารพนับถือนะครับ เชื่อกันว่าต้นโป๊ยเซียนเนี่ยมักจะนำพามาซึ่งความเป็นสิริมงคล โชคลาภ อำนาจวาสนา ถ้าสถานที่ใดปลูกโป๊ยเซียนแล้วมีดอกนะครับ ก็จะเป็นตัวแทนที่บ่งบอกถึงจะได้รับโชคลาภ กำลังจะมีความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็มีอำนาจวาสนา หากใครรับราชการก็จะได้รับการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับ ส่วนค้าขายก็จะดี มีลูกค้าให้การสนับสนุนนะครับ คนที่กำลังลงทุนก็กำลังจะได้รับผลตอบแทนที่ดี ชีวิตเนี่ยก็อยู่ในช่วงกราฟขาขึ้น แล้วก็มักจะได้ลาภก้อนโตเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปครับต้นเทียนมหามงคล เป็นต้นไม้ที่ตั้งต้นดูสง่านะครับลำต้นนี่จะตรงใบก็จะไม่ร่วงโรยง่ายๆในบริเวณกลางต้นถึงโคนต้นก็จะมีสีเข้มนะครับเหมือนกับต้นเทียนส่วนใบที่ปลายยอดนะครับก็จะมีสีม่วงอ่อนคล้ายๆกับปลายเทียนที่กำลังติดไฟนั่นเองแล้วก็ให้ลำแสงส่องสว่างโชติช่วงเชื่อว่าบ้านใดเนี่ยนะครับมีปลูกไว้จะไม่อับจนหนทางทำมาหากินช่วยเสริมโชคลาภเสริมฮวงจุ้ยในบ้านด้วยนะครับ ต้นไม้มงคลครับเป็นส่วนหนึ่งของการเสริมสร้างกำลังใจนอกเหนือไปจากความมุ่งมั่นตั้งใจในการสร้างเงินของเราเนี่ยก็หวังว่าการเสริมกำลังใจด้วยการลงต้นไม้เล็กๆเหล่านี้ก็จะนำมาซึ่งเงินทองให้กับแฟนๆรายการของเราทั่วหน้ากันนะครับ